สวัสดีค่ะ นี่คือมะยมที่เราปลูกเมื่อตอนเดือน อ่า กรกฎาคมกลางปีหกเจ็ดนะคะ ก็ได้สักประมาณ สี่เดือน ห้าเดือนแล้ว กำลังเติบโตสวยงาม ใบเขียวมากๆเลยค่ะ รดน้ำวันเว้นวัน แล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ สูตรเสมอ สิบห้า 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 เดือนละหนึ่งครั้ง เดี๋ยวติดตามดูกันต่อไปนะคะว่ามะยมจะใช้เวลากี่เดือนกี่ปีถึงจะออกลูก เดี๋ยวถ้าเกิดเขามีดอกออกลูกเมื่อไหร่จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ